แล้วครับผมว่า
โอ้โต
ห้าขีดไป
อีกะ สุดยอดเนาะ อันนี้เซียนแบงเซียนวิทย์ เซียนโคครับ
ถูกว่า เข้าแล้วครับ เจอทรงพลังนะ
โอเคครับ ตอนนี้ ได้เวลา มาใจละ รอรุ่นนะครับ
เนี่ยเหรอ
จะมีผลงานก็ เอาในไอเนี่ย
พอที่หลังเราก็ได้กันเอาข้าวเวลาพูดหนึ่งก่อนวิทย์
<laughs>
ข้าวเวลาพูดหนึ่งก่อน เดินเสียงกันเดินเดินเดิน
โอ้
ไปพ้นเหรอ พ้นเลย
โหโหโห
เดินเสียง ชีวิต ข้าวกินเหล้าประมาณจะเกิดขึ้นแล้วครับ
ต้องไฟให้เหรอ ต้องไฟมา
โอ้ โห
โอ้เมาดิแบบนี้
เดินวิ่งไป ยังไม่ไงวะเนี่ย
ได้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  อุ๊บ นะครับ ขอดูแต้มแรกหนะครับ ขอแต้มแรกนะครับ อ๋อ ก็สุดยอดเนาะ <laughs> มาหนึ่งแต้ม
ต้องเรียนหน้ากากนี่เหรอ นี่เหรอ
อันนี้มันใจของไอ้แบงค์
มั่นใจ
มันใจที่สุดเหรอ
มีมีตัวแน่นอน
มาครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ
เนี่ยฟื้นครับ
โอ้โหเอ๊ะ
ลาดลาดครับเร็วครับ
ไปแล้ว
มาอีกหนึ่งแต้มครับ
กล้าลาดแล้วครับผมว่า
โอ้โต
ห้าขีดไป
อีกะ สุดยอดเนาะ อันนี้เซียนแบงเซียนวิทย์ เซียนโคครับ
ตัวรถ
มาแล้วครับแต้มที่สอง
โอ้ได้เพื่อน
โอเคครับอันนี้ผลงานนะครับ
หนูแรดหนู
สำหรับคืนนี้ก็จบกัน อี พี นี้ครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับ บ๊ายบาย
อีต่อไปอย่างหัว